เปลี่ยนสัก3ใบ
กูเคยเจอ
แล้วก็เปลี่ยนอีกใบ
กูเปลี่ยน deck แล้วใช่ไหม
ทำไมหรอ
กูเปลี่ยน deck ให้มัน deck สัตว์เลยใช่ไหม เล่นกี่ทีมันก็หน้าตามันก็จะเหมือนเดิม จั่ว
คิมโก้ง โชว์
อืม ไม่ดูเก็บไป
เรื่องมึง
ไม่ดู ไม่อยากเห็น โกงเนี่ยโกง
การ์ดโกง
การโกง
ไม่ทิ้งแล้วกันกูจะได้โกง
ไอ้ชั่ว
ทิ้งอะไรดี ทิ้งนี่แล้วกัน
อือหือ
ตี7,000 ฮิตทีหนึ่ง
การไม่ได้5,000
ตี12
12เท่าเข้าเลย
เข้า เช็คปะอากาศปะ
แต่ไม่การไม่ได้
ไม่มีอะไรเออ
ดอ ไม่มีเฮียอะไรการในมือ ลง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 มันบอกว่าถ้าลง
อืม
rear ถ้า vanguard คนติดชื่อหุ่นยนต์ที่ติดชื่อดูการ์ด5ใบจาก top deck นำการ์ดเกรด3ไม่เกิน2ใบขึ้นจากนั้นสลับกองการ์ดถ้าได้1ใบไปในนี้2
อืม
4ไม่มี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 อะไรบวก7,000ธรรมดา
เราลงอ๋อลงหนึ่งโซน
ใช่เอามาทิ้ง ไม่มี
ทิ้งแล้วค่อยเก็บ เอื้อแมลงถูก เช็คเลย
เด็กเคียมาแล้ว
โชว์ดังเฟส
อืมโชว์อยู่นั่นแหละไม่อยากดู
ตี15,000
เข้า
ไม่มีอะไร
ไม่ เน็กซัส ความหนึ่ง เอามันเข้าโซ
อืม
มันบอกว่าแสดงการ์ด3ใบบนสุดถ้าเอาการ์ดที่ติดชื่อดิเกตใบหนึ่งขึ้นมือถ้าการ์ดที่ขึ้นมือเป็นเกรด3ด้วยจะจั่วหนึ่ง
อืม
ที่เหลือเอาลง drop 1 2 3ไม่ใช่เกรด3ขึ้นมือเฉยๆเอ้ยเด็กเหี้ย ไอ้แมลงหัวดอ จะไม่ลงมันก็แช่ช่องกูอีก ลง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  แสดงแสดง
อืม
อันนี้เป็นเกรดสามไม่ถูกลดพลัง
อ๋อเทคเดียวกัน
เออ เหมือนกันเป๊ะ ตีเบอร์16เอ้ย17
เข้าสิไม่มีอะไร
11
สองได้
เทคล่างแม่งไม่ติดติดเจนเบรสองได้ใช่ไหม ยู
ได้คิวด้วย ขี่มวยจริง เข้าเทิร์นจั่ว ไร
เล่อตัวเหี้ยมันแรงก็ไม่ใช่ตัวเหี้ย
อืม คว่ำล็อกช่องหนึ่ง
อ่า
ก็สไตร์
อือฮึ อันนี้ห้ามคอฮะ
ใช่ใช่ช่องนั้นห้ามลง
มาริงเนี่ยมาริง ทำอะไรได้วะจีฮะ
บอกว่าความหนึ่งหมายการในจีโซนหนึ่งใบ
อือฮึ
แล้วจั่วการ์ดจำนวนเรียคู่แข่งที่เลสอยู่
จั่วปะอ่า
แล้วก็ถ้าจำนวนเรียที่เลสอ่ะหนึ่งใบหรือต่ำกว่า
อืม
บวกคีย์บวกไดแค่นั้นเอง
อ่าอ่า เลสเพียบเลย
<coughs>
เป็นแอคทีฟ
เป็นแอคทีฟเป็นแอคทีฟ ลงลง
อือฮึ
ลงลง
อืมอืม
ห้ามสแตน
อืม
คว่ำ
อืม อันนี้ถ้า
จั่วหนึ่ง
stand ถ้าจบ turn ผมจะพี่จะได้จั่วใช่ไหม
ใช่ใช่จั่วสองใบนะ
เออเออ
11 11อ้าวลืมหมายการในจีโซน
เออ
นี่ก็ไม่ทักกูเลย
ลืมก็ไม่รู้เทคด้วย การ์ดการ์ด
อืม ตีแบนตีแบน
ตีฮิตไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไร
มีสองทีป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ตัวบูทก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี
เข้าป่ะ
คีแวนพลังข้าง
อือฮึ
จั่วพลังข้าง
อืม
ฮิวพลังข้าง
อยู่ไป พลังแวนจั่ว
อืม อันนี้ก็เป็น21
อือฮึ
31 36
จิกะ36 26อีกสองอีก25,000
อร่อยไหม
ไม่กลมจุด
อืมเอาเลย
อ่ะ ตีเกิน30,000
อืม
ไอ้นี่ชิวจะบวกหมื่นอันนี้เป็น30,000
30,000
บวกหมื่นเป็น40,000 41,000
อ๋อโอเค ผ่านเลย
stand
อืม
ดอ ไต
อืม
เอาเป็นใครมาไล่ตบอยู่ต้นเกมเลยใช่ไหม
ไดแม็กปะ
ไม่ ก็นะใช่ใช่ใช่จำชื่อไม่ได้ ไฟนอลไดมาเขาจะบาร์หนึ่ง
ไฟนอลภาคไหน
เก็บ เกรดสามนะ
อ่าเทคใครวะอ๋อเทคเขาได้
เทค เทค
เทคฐาน
เปิดสี่ โอ้ สาม กูเปิดทำไม
ถ้าเช็คอะ
ฮะ
สบายไปแล้ว
แต่เช็คก็สบายแล้วกูเปิดทำไม เทคยังเปิดมายังโหด เฮ้5,000เอ้ย5,000
อืม
ให้แหวน
ลืมอ่านไปแล้วอ่านใหม่
มันเขาจะบาร์หนึ่งเก็บเกรดสามเปิดสี่คอหนึ่งเอาพลังบวกแล้วก็สับเด็ก
อืม เลือกการ์ดเกรดสามตามมิติในชื่อจากดอกเข้าใต้กอง
ลงหลังไปดีกว่า
อ่าแต่ขอดูสี่ใบ ขอคำสั่งไม่เกินหนึ่งใบส่งช่องเรียเลือกมัน ขอเพิ่มตามพลังพื้นฐานที่คอ
ใช่ใช่ คอ
พี่ค่าน้ำ
วางมาเลย
โซชาร์จหนึ่ง
ไม่ขึ้นไปซื้อไอติมอีกเหรอ
ไอ้นี่บวก2,000
อืม
ไอ้นี่มันบอกว่า มันจะบวกหมื่นถ้าเลือกจีเกนหนึ่งใบบวกหมื่นแวนคุณถ้ามีการในจีโซนไงหน้าสองใบมากกว่าจะบวกคี
อืม
เออ นี่สองคีนะ
อืมสองที่
ยิ่งไป
สอง
เป็นแป๊บหนึ่งนะ16 26 31 36สองคี
สามหกสองที่เช็คเลย
ถ้าเช็คสามอันนี้จะบวกหมื่นนะ
อ่า
หนึ่ง บวกหมื่น อยู่
อยู่ได้อยู่เป็นสองขี้ธรรมดาหนึ่งแดม
พลังข้าง อือฮึ
สองแดม5,000
อือฮึ26
ตีไข่
ทิ้ง
ตีดาร์กเฟสตายไป
อืม จบเทิร์น
มันทำไม26วะ
ก็มันบวกหมื่นมันลงมาโซชาร์จหนึ่งเซม11
ใช่ อ๋อนี่ไม่ได้ลุกใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่รู้
อ๋อ
ไอ้แต่ว่าตัวมันได้เช็คได้
ตัวหนึ่งนะ เข้าเทิร์นจัว เริ่มไลฟ์เฟสโซบัสหนึ่ง ความแดมไป
ไม่ได้ใช้แล้ว
เราต้องหงายแดมตัวเอง
เด็กนี่ไม่ได้ใช้มีแค่นี้แหละ
แล้วก็สไตร์
ต้องสไตล์ทับใช่ไหมถึงจะแชร์ช่องได้
ไม่เทคอ๋อใช่เถิดมันโดนสไตร์กับเมื่อลง
เออเออ
เทคฐานคว่ำ
อือหือ
แช่ช่องนี้เหมือนเดิม
อืม แช่ไปเถอะไม่ได้ใช้รอเร็วอยู่แล้ว
แช่แบบ
ไม่ได้กลัว <laughs> ไม่ได้มีรอเร็วเลยเด็ก
ลงคนนี้
อือฮึ
บอกว่าเข้าสู่ช่อง rear ได้รับบวก 2,000 จากนั้น
อืม
ตามจำนวนการ์ดที่คว่ำใน damage zone 2ใบหรือมากกว่า
อืม
ไม่มีมีความใบเดียวไม่เป็นไรก็เป็น11
อืม
เอานี้เข้า soul แล้วกัน
อืมความหนึ่งป่ะไม่ต้องความ
คว่ำหนึ่งสิ
ความหนึ่ง ทำอะไรจั่วหนึ่ง
แล้วก็จั่วหนึ่ง
เออ
โอ้ดูดี
จั่วอย่างเดียวเลยเหรอ
มัน rest จับ rest สั่ง rest หมดแล้วก็จั่ว
อ๋อ ง่ายดี
แต่ปกติมันอยู่ก็น่าได้ไม่ค่อยมีใครไม่ rest กว่าความรู้สึกกู 9,000 ข้างเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งกด skill ก่อนลืม
อืมอีกละเกือบละเกือบละ
เกือบแล้วเกือบเป็นตัวโง่ๆแล้วจะได้จั่ว3ใบ
อืมเอาเลย
1 2 3
สองทีดิสี่ได้ สองทีสี่ได้ยังไง
ไม่เนี่ยก็ยังคีย์เดียวอยู่แต่ไม่ได้จั่วเรียแกเลสต้องต่ำกว่า1
ต้องเผาเรียเขาทิ้งด้วย
ใช่
หาเรื่องเผาเรีย
ห้ามลุก
อืม
เพราะว่าทุกคนจะบวกตามแดมที่ความ
อืม บวกตัวเท่าไหร่
2,000
โอเค
มา 2,000 ตามแดมที่ความ จะเป็น15 16
19
ใช่19ตี19ตีแวน
เสพได้ใช่
เสพได้ ตี
อืม
ชนหนึ่ง
สองขีให้ใหม่เข้าเลย
ทีเดียว เช็ค
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
5,000ตัว
อันนี้จะเป็น ไม่เข้าเอ้ยไม่มี trigger ไม่มี
ไม่มี
เป็น11 13ไม่เข้าผ่านเลย
ไอ้ลุกได้หมดเนาะไม่มีตัวเป็นตัวเป็นตัวจอ
ลุกได้หมด
สไตล์ พอแค่นั้นก็ไม่ได้ ผ่าน เก็บ เปิดสิ กลับมาใหม่
อืม
ครับ
เดี๋ยว2เมกาก็ยังดูเงาเงาเหมือนเดิม
โซชาร์จหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ลงไม่ได้อยู่แล้วช่างมัน หงาย
อืม
G zone บวก1คีถ้าการหงายหน้าที่ G zone คุณมี4ใบหรือมากกว่า ไม่ได้ก็เหมือนเดิมอันนี้ 2คี
อืม
แต่ว่าไม่ได้เทคล่างเพราะว่าการใน G zone หงายแค่3
อ๋อไม่ถึงสี่ดิ
4ดิครบละ อันนี้บวก 5,000 บวกคี
อืม
นะครับ G zone unit แถวหน้าของคุณ unit แถวหน้าของคุณที่มีคำว่าอ๋อทุกตัว ทุกตัวบวก 5,000 บวกคีหมด อันนี้ก็บวก 5,000 3 คี อ่ะวิ่งไปเลย 10,000 35,000 41,000 3 คี
เอาพีจีไปเข้าหนึ่ง
เช็ค
สวัสดีครับ
บวก 10,000
อืม
อันนี้บวก 2,000 ไปเลยนะเพราะว่าชาร์จไป
อ่า
อันนี้ตีอันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะเทค
ไม่มีอะไรแล้วยืนเป็นแหลนอยู่
ลงมาความหนึ่ง ตีแวนด้วยแป๊บนึงนะดูมือก่อน ตีแวนไปก็ได้ 20,000
เข้าสองทีใช่ปะ
20,000 กว่า 30,000 กว่า
ก็เทิร์นจั่ว ถอดโซ่
เอาโซของใครวะ
ความแดม ไหนแดมหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่มีใช้แล้ว
อืม
ไม่มีตัวใช้เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ Nexus มันก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างโดนแช่ช่องไม่ค่อยคุ้ม
สไตร์สไตร์
ใช้คุ้มเลยนะ GR
เออ
ตอนญี่ปุ่นนี่หาก็ลากงอกเลยเฮีย GR 4ใบ
โอ้สิ้นเปลือง เหมือนเดิมเหมือนเดิมแช่ไป คิดก่อนคว่ำก่อน
อืม อืม
จะได้จั่วสามใบหนึ่งสองสาม
อืม อืม
เยอะเหลือเกิน พวกมึงสองตัวเนี่ย
ฆ่าทิ้งแม่ง
เออฆ่าทิ้ง
ต้องอยู่จนจบ turn ผมอะใช่ปะ
อะไรนะ
ต้องอยู่จนจบ turn ผมไปตัวเนี้ย
ใช่ใช่มันตอนไม่เริ่มไอ้นี่
เมื่อเริ่มต้น อ๋อห้ามโดนเผาใน turn
ใช่
ห้ามโดนเผาใน turn ดิ
ไม่แต่มันมี resist ไงมันไม่โดน
ผมยิงข้างหน้าก่อนแล้วโดนข้างหน้า
ห้ามลุกห้ามลุกมันห้ามเสร็จห้ามลุก
เออ เออเอาห้ามเสพด้วยเหรอ
มีคนนี้อยู่ห้ามเสร็จห้ามลุก
อ๋อโอเคโอเค
ผ่านไหม
ทำไรป่า
ดูไม่มีอะไรเลย แวนตีก่อนแล้วกัน
สองทีป่ะไม่
ไม่ทีเดียวจะเป็น26บวกอีก 10,000ไอ้26บวกไอ้นี่บวก6,000 32
ครับ 32
ชอบนับจีโซนที่มันนับตามแรมที่ความ
ไม่รู้นะ32ใช่ไหม
ใช่32
อยู่ไหนวะ เอา skill นี้ก่อนนะ
อืม
soul blast แล้วก็มันจะบวกมันพี่ลบไป5,000
อืม
32จะเหลือ 27
26 27
เหลือ 27
27 27แล้วก็มันบอกว่า ถ้าจำนวน vanguard ใน damage zone ของคุณเอ้ยถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณมีมากกว่าจำนวนการ์ดคู่แข่งเออสามารถครับ
เทคมันจะวุ่นวายยัง
อันนี้เป็น27 เฉยๆ
อืม เข้าอยู่
อันนี้เข้าอยู่26 27สองได้
อืม สองไดอ่ะ สามได
สามได้สามได้
มีนับว่ะ มีนับอย่างนี้แสดงว่าอยากลุ้น
เอ้ยลืมเทคตัวเมื่อกี้เทคตัวเมื่อกี้ หนึ่ง สองบายทิ้ง soul charge หนึ่ง เลือก soul charge นะ
อืม เฮ้ยเราเอาคำหาโบแวนไป
เฮ้ย
เออสามได้ปะ
รู้เรื่อง
ชัวร์ก่อน
เช็คเอาก่อนนะกูอ่ะ
ว่าไม่มีอะไร จั่วข้างไปจั่ว
โอเค ไปเอา ไป
กูว่าก่อนของมึงจะเอาอะของพี่เบลน่าจะเอาก่อน
ไป
เออว่าน่าจะเอาก่อนมึง อันนี้จะเป็น
เท่าไหร่
18 28 28บวกอีก12,000
อือฮึ 12,000 28
40,000
40,000
40,000
40,000ข้างมันปล่อยก่อน ไม่มีอะไรเน็กซัส
อันนี้ตี 45,000
45,000 หนึ่ง สองหนึ่ง
อืม
สามหนึ่ง
31
อ่ะสดเลย
สามหนึ่งอีก15,000
อืม ผ่านเลย
แปด ดอ
อันนี้ไม่ลุก
เออไม่เป็นไรกัน รอบหนึ่งนะคือนั่นคือตัวทิ้ง stride ใช่ไหมในขณะที่คุณทำการค่า cost stride คุณเดินตามมิติที่ชื่อพื้นฐาน หรือจากในตำโซนคุณมีฐานะเป็นเกรด3มันคือตัวทิ้ง stride เมื่อ unit นี้ถูกทิ้งจากการค่า cost ของ stride เลือก vanguard คุณหนึ่งใบที่ติดชื่อจิเกนบวก4,000เลือกการ์ดที่ติดชื่อหุ่นยนต์ตามมิติในชื่อคุณหนึ่งใบ จาก drop zone นำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul อ่ะทิ้งไอ้นี่เป็น stride
อืม
แมกนาไดเบิร์ด
บวก4,000หนึ่งตัวที่ติดเกณฑ์
4,000
อืม
เอาเลือกใบหนึ่งเข้า soul เกนเข้า soul skill ฐานคว่ำเปิดสีอันนี้
อืม
superior ได้ เพราะพี่ห้ามลงตรงช่องนี้ถูกป่ะ
ใช่ห้ามลงช่องนี้
สอง เอ้ยเก็บยังวะยังไม่ได้เก็บ
เก็บก่อน
เก็บ
แล้วแต่เด็ก
หนึ่ง
คนนี้มันเตะกาดปะ
สอง ใช่เตะเรื่อยๆ
ก็เตะพีจีแล้วไม่ในเกตนั่นเอง
มันเตะ PG จะมันจะไอ้นี่ไม่ได้จะฝัง PG ไม่ได้
เป็นสัมปทานที่แข็งแกร่ง
ลงเท่าไหร่ก็เตะเท่านั้น ลง 4,000 4,000ในนี้บวกเป็น8
อืม
ยัดแวน
อืม
4,000บวกเป็น12,000
อืม
ตูบเดียวให้ตายไม่ตายก็ไม่จบ บวกอีก3
อืม
ลงชาร์จ บวก3 3 3 12 14บวกไป14 skill หงาย ตี3 3 1 3 1 3 1 4 1 4 4 5มันเตะ
อืมเอาพีจีไปมัน
PG
เตะพีจีแต่ไม่ในเกียรติก็โดนพีจีก็จะสำเร็จอยู่ดี
ไม่ได้เกตแต่โดน ยังไงต้องวัดใจ บวก10,000
อืม
ไม่บวกละมันเพอเทิร์น เดี๋ยวยังไงก็เตะสำเร็จ
เออเออเตะไปถึงชาติหน้า อันนี้เท่าไหร่นะ
20 21 28
28 28จีการจีการ อืมชิวบวกหมื่นเป็น 36
อือฮึ ได้จบไปแล้ว
ก็เทิร์นจั่ว
อืม
โซบา
อืม
ความแบบ ความแบบสุดท้ายแบบ โอ้สไตร์
อืม
น่าจะเป็นตัวเดิม แล้วก็ล็อกช่องเดิม
อืม สีเขียวว่าล็อกช่อง
สีเขียวๆ แอสโซ
อืม
3,000
อืม
แอสโซ 3,000
อืม อืม
ความจั่วจั่ว3
อืม
แล้วเพิ่งลงนี่จั่ว3คนเดียว2 3
เด็กเอาก่อน
กูว่าแล้วแหละโอ้ดีนะจั่วได้จั่วไม่อยากได้เอากลับกองไป คนนี้มันห้ามไอ้นี่อยู่แล้ว
ห้าม intercept
ห้ามเรือเสร็จอยู่แล้วห้ามลุกก็ด้วยก็ได้กลับกอง
อืม แต่เด็กแม่งกลับกองไม่ได้นะรู้เรื่อง
มันต้องใส่สแตนเนี่ยไม่งั้นเล่นไม่ได้
ใจจัวแปลกไปเด็กเอาวันนี้
เป็นขี้
รู้ว่าทำไมตอนนี้ญี่ปุ่นไม่เอา
ฮะ
มันหา GR ไม่ได้
โอ้ว่าเจียได้มันก็จะ
<laughs> เออก็เอาไง จะเปิดไหมล่ะบล็อกอย่างนี้หา GR เนี่ย
เป็นขี้มึงเจอสิงโตนาเนียมานี่ แวนตี้
เท่าไหร่นะ
แวนจะเป็น 33,000 43,000 53,000
53,000เข้าเลย รอทิวไปง่ายกว่า
คีแวนพลังข้าง
อืม
คีแวนพลังข้าง
โอ้จริงจริง โอ้แต่ออกรัวๆนะเตะได้รัวๆเลยเนี่ย แท็บ member ของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณ JT Ripper Gaming นะครับคุณธนาธรเลืองวสุนะครับผมและคุณพจน์พิสนภูนะครับที่สนับสนุนช่องเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ